อืม เอาละครับเท้าซ้ายครับ เนี่ยครับป้าบเข้าไปเกี่ยวได้อเล็กนานหนาวทางด้านของเพชรธงชัยลงไปกองกับพื้นเวพื้นเวทีครับ
ทำให้ดูฮะทำให้ดูว่าห่างๆเชือกแบบนี้ครับก้นจำเบ้าแน่
เนี่ยครับ อ่า เอาละครับ ความถี่เริ่มมาครับ อาวุธเริ่มเยอะขึ้นเลยครับแข้งขวามาอเล็ก เขาเป็นมวยที่ถนัดต่อยในเกมรับอยู่แล้วนะครับทางด้านของอเล็กเอาละครับ เพชรธงชัยครับ นี่คือเครื่องหมายการค้าจะเดินปล้ำในครับนำเข้าไป แต่ว่ายังคว้าคอไม่ได้นะครับ อึดอัดเหมือนกันครับทางด้านของเพชรธงชัยครับ
เตะซ้ายครับแทงซ้ายโต้ไปครับเพชรธงชัย เอาละครับเริ่มเจ็บเริ่มออกครับ ออกซ้ายหน้าครับเพชรธงชัยครับ ออกซ้ายครับ อ่ามันต้องลบคำปรามาสนะครับว่ามวยห้ายกต่อยกันแค่สองยกครับ ต้องช่วยกันล่ะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านในวงการมวยครับต้องช่วยกันเลยครับ เดินต่อครับอเล็ก ออกซ้ายหน้าครับเพชรธงชัยขวาหลุดครับอเล็กซ์
เอาละครับอเล็กเป็นฝ่ายขยับเข้าหาบ้างครับเพชรธงชัยแข้งซ้ายหน้าวงในครับ ตั้งแขนกดแขนเอาไว้แล้วครับมาจะท้าดวลชวนแลกเข่าแล้วครับทางด้านของอเล็กครับ ช่วงท้ายๆปลายยกที่สามแล้วนะครับ เวทใหญ่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ดักแทงด้วยเข่าขวาแล้วทีออกมา แข้งซ้ายเกี่ยวได้ตัดล่างเอาคืนแล้วครับจากที่เสียไปในช่วงต้นยกครับ
เอาละเจ้าเจ้าครับอเล็กเดิน โอ้จะฮุกซ้ายแม่ซ้ายไม่ได้รองคู่เอก ศึกมวยไทยพลังใหม่บวกโกสปอร์ตครับอเล็กซ์เดินเร็วขึ้นครับโดนแข้งขวาแข้งซ้ายในตีได้ไหมครับตีได้ไหมเอาได้ครับได้เข่าซ้ายครับคืนด้วยขวาครับ แทงซ้ายครับอเล็กซ์ ขวาครับโดนขวาโต้ ยังตีได้ไม่เจ็บนะครับเอา
เอาละครับต้องเดินแล้วครับในช่วงพักยกที่ผ่านมาอเล็กอัดฉีดห้าหมื่นครับ เอาละครับดูว่าจะไปแย่งอาชีพของเพชรธงชัยได้ไหมครับ ถึงตัวแล้วครับ กระแทกหมัดซ้ายหน้าขวาตามครับทางด้านของเพชรธงชัย อ่า นานๆจะได้เห็นเพชรธงชัยต่อยในเกมรับสักครั้งหนึ่งครับ
พยายามสู้ที่วงในครับไม่รู้คิดถูกคิดผิดแล้วครับอเล็ก แต่เจ้าตัวมั่นใจอย่างนี้ครับเนี่ยครับ แต่ว่าโดนเพชรธงชัยตีมาอเล็กหาเหลี่ยมตีกรรมการแยก
มา จิรศิลป์ศิระรัศกุลนะครับเดินเข้าไปเพชรธงชัยเนี่ยครับแข้งซ้ายหน้า เตะตั้งขวางขาครับวงในขวางหน้าป้ายหน้าไว้ครับ แต่ว่าอเล็กดูนะครับความมุ่งมั่นตั้งใจครับมาถูกทางแล้วครับ
สู้ที่วงในเลยครับ ต่อยขวาลำตัวไว้ครับเพชรธงชัยอเล็กซ์เดินครับออกซ้ายหน้าเพชรธงชัยแทงซ้ายไม่ค่อยถึงดีนักนะครับหมัดขวาไม่ถึงครับอเล็กซ์ ขยับเข้าไปครับของมันโดนกันได้ครับทุกอย่างมันเป็นไปได้เอาเตะมาครับเกี่ยวแล้วคืนซ้าย อ่าละครับล้มลงไป
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับบรรยากาศตลาดหลักทรัพย์ ฝุ่นตลบอบอวนอีกแล้วนะครับ มาแข้งขวาเพชรธงชัยอเล็ก เกาะในได้เข้าซ้ายวงในป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ อ่าเข้าขวาเหน็บเข้าไป อ่า มา
เดินครับชำเลืองมองเวลาครับเหลือนาทีเศษๆครับอเล็กซ์เดินต่อครับออกซ้ายหน้าครับเพชรธงชัยแทงเข่าขวาครับอเล็กซ์ขวางและแทงซ้ายดีครับดอกนี้ เดินต่อครับอเล็กซ์ ขยับครับ แข้งซ้ายไม่เข้านะครับต่อยขวาลำตัวเจอเข่าซ้ายของเพชรธงชัย เด้งตีซ้ายครับขวาโต้ไป ขวาเหน็บอีกทีหนึ่งเจอ นี่แกเขี่ยขาล่างครับให้อเล็กซ์นี่เสียทรงและตีเข่าซ้ายอัด ไม่สนครับอเล็กเดินต่อ
อ่ะชนต่อครับ ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับอเล็กขยับเข้าไปครับ มาดูนะครับ สีข้างอ้าว เพชรธงชัยจะไปแค่ขาอ่อนไม่ได้นะครับลุกขึ้นมาอเล็กครับ ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับวงในขวางหน้าเข้าซ้ายจึกเข้าไป พยายามจะไล่แขนไล่ขาหาจังหวะแล้วครับดันหน้า ต้องบอกว่า แกเรียนมาแล้วครับอเล็กอาวุธมวยไทยมีทุกอย่างนะครับ
ยอดเยี่ยมมากนะครับโดนแข้งขวาของเพชรธงชัยครับอเล็กโต้ด้วยขวาครับ เนี่ยครับ อาวุธนี้ออกได้ครบทุกอย่างครับอเล็กซ์ เจอดักแทงเข่าซ้ายครับแทงซ้ายโต้มาครับหมัดขวาไม่โดนนะครับหมดยกครับงานเข้า
น้ำข้ามทะเลมาอยู่เมืองไทยนานนับสิบปีแล้วนะครับสำหรับทางด้านของอเล็กนะครับ มาเรียนรู้วิชามวยไทยแล้วก็ขึ้นเวทีต่อยรายการใหญ่ๆมาก็หลายต่อหลายครั้งครับเอาละครับบนเวทีตามต่อครับยกสุดท้ายครับ แข้งซ้ายนำเข้าไปเพชรธงชัย ยกที่ผ่านมาหันไปต่อยในเกมรับครับ
ขยับครับตีเข่าซ้ายขวาเจอเข่าขวาของอเล็กหมัดขวาแทงเข่าซ้ายครับเพชรธงชัยครับแทงซ้ายครับ ต้องคึกหน่อยแล้วครับโอ้ศอกขวาครับ ตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาครับ เอาละครับกรรมการจิรศิลป์แยกออกมา
อ่ะ เดินต่อครับเพชรธงชัยอาเล็กก็หันมาต่อยในเกมรับบ้างครับ เอาละครับ ดูนะครับต่างคนต่างต่อยในเกมในทรงของตัวเองหมัดขวานำเข้าไปเพชรธงชัยใช้แขนซ้ายล็อกแล้วก็เข่าขวาเหน็บเข่า ดูนะครับดูการไล่แขนตั้งแขนของทางด้านอาเล็กก็ต้องบอกว่าเป็นทุกอย่างนะครับอาวุธมวยไทยมีทุกอย่างครับ
ส่วนใหญ่นักมวยชาวต่างชาตินี่ ลูกกันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าดูอเล็กดีครับโอ้ชูกำปั้นมั่นใจเลยครับ เพชรธงชัยอึดอัดแล้วนะครับเดินเข้าหาต่อ
อืม โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นแหละครับเคลียร์ทางด้านของเพชรธงชัยครับ อ่าแล้วนี่อเล็กก็ต้องบอกว่าต่อยกับแชมป์มวยรอบอีซูซูนี่สองรายแล้วครับ ก่อนหน้านี้ต่อยกับก้องไกลนะครับ ในไทยไฟท์นะครับวันนี้มาต่อยกับเพชรธงชัยก็แชมป์มวยรอบอีซูซูครับ
ครับต่อยกับก้องไกลนี่อเล็กหลับนะครับ โดนกำปั้นครับ แต่ว่าต่อยกับเพชรธงชัยครับมากล้าดวลเข่ากับเพชรธงชัยเลยครับคือเขามีอาวุธครบ เพชรธงชัยนี่อึดอัดแล้วนะครับไปล้มเมื่อสักครู่นี่ มาเจอเหลี่ยมนั้นเข้าไปนี่เสียงเชียร์นี่หายหายไปเยอะเลย
อืมนั่นแหละครับ เอาละครับหมัดขวาครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับด้วยครับ อืมเกี่ยวได้หมัดซ้ายแล้วก็นี่เป็นช็อตสุดท้ายแล้วครับโมเมนต์สุดท้ายครับของยกสุดท้ายแล้วครับ อ่าเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ อืมซึ่งนี่ก็ต้องบอกว่าเพชรธงชัยครับ กับการกลับมาต่อยที่ราชดำเนินไฟแรกนะครับหลังจากที่เขาได้แชมป์มวยรอบอีซูซูนะครับ อ่ะ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านก็มีชัยวัฒน์ศรีวัฒนาครับธงชัยกิจดำรงวินิตกุลแล้วก็ชัยยุทธขันนเรศครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของอเล็กนะครับ